กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านในวันนี้ผมบอทนะในเกมที่ชื่อ War Robot นะ ก็ในครั้งนี้เราจะมาทำการ สอง วี สอง War Robot นะ โดยทีมผมเนี่ย จะได้แก่ตัวผมนะบอทหนึ่งห้าหนึ่งห้าและคุณมีนนะ ส่วนทีมฝั่งคนดูเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้แก่ คุณยูนะ และคุณ Sinister Titan O'Clock Man นะ ก็เป็นการหนึ่งวีหนึ่งกัน เอ้ยสองวีสองสิสองวีสองกันเล่นๆ สนุกสนุกขำๆนะ ไม่ถึงขั้นจริงจังทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลอะไรระดับนั้นนะ ก็มาดูว่าผมจะโดนยำมะม่วงเละตุ้มเป๊ะ หรือว่าจะชนะขาดลอยแค่ไหนก็ ไปดูกันนะครับ เอ๊ะมาการ สอง วี สอง นะ กับคนดูในเกม War Robot นะเป็นการ สอง วี สอง ครั้งแรกเลย ผมลืมเปลี่ยนวูฟเฟเนียซะด้วยสิ บันไลละ อืม รอรอ คนนี้ใครจำได้เขาคือคุณมีนจากคลิปหนึ่งหนึ่งคลิปก่อนนะ ส่วนคนนั้นผมจะขอ ผมจะขอเรียกเขาว่า Sinister Titan O'Clock Man นะ จากชื่อใน Discord ส่วนนั้นคุณยูนะ ผมจะเรียกทุกคนเป็นชื่อใน Discord นะ อ่า คุณมี โอเค มีขยับตัวละ เราเดินไปเลย มากันแล้ว เลี่ยงออกมาก่อนแล้วกัน อันตรายครับ เพราะว่า เขาหลีกสูงกว่าผมกันทุกคนนะ เออ คุณมีนใจเย็นคุณมีน มีน ร้อยครับตอนนี้เรา คุณ Sinister Titan O'Clock Man บุกเข้ามาแล้ว ส่วนคุณยู อยู่ห่างๆครับ โอ้โห มุมเขายิงยากนะ โอ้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  ไอ้ยา ฝั่งนั้นคุณยูเปลี่ยนหุ่นยนต์นะ เอาไงดีถ้าเอาจริงเขาไม่เข้าไง เขาไปฝั่งนั้นแล้ว เอ้ย แย่ละ โอ้ <coughs> อืม กระโดดมากระโดดมา เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาตอนไหนเอ้ย โหถึกเว้ย โอ้โห อ่า สวัสดีคุณยู โอ้ แย่แล้ว อ๋อ คุณยูบังไซคุณยูบังไซ Freedom Hammer อีก Freedom Hammer เฮ้ย โอ้โหมี เอช พี สำรอง อื้อหือ ถูกจัดเลย โอ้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 พี่ใจเย็นพี่ ดีกันละ โอ้โห เอช พี เจ็ดพัน อื้อหือเมตตาจริงๆโอ้ยออโคชิ ไป โอ้โห เจาะโล่เรียบร้อยครับ เข้าในเน้น โอ้โหโอ้โห ไหวไหมน่ะ ผมต้องใช้ skill อีกรอบเนี่ยเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว acid อีกรอบ acid รัวๆครับ เอาไว้ติดเจ็บนะฮะ แย่แล้ว โอ้ ลงมาถึงพื้นแล้วยังตาย สกอร์เปียน เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรแวบๆ อืม อ่าผมต้องหาวิธีเข้าไป ตื้อตูดเขานะ อืม สวัสดีพี่ บ๊ายบาย โอเคก็ในจังหวะนี้นะผมก็ใช้สกอร์เปียนเนี่ย ได้ทำการเข้าไปนะสกอร์เปียนเข้าไปคู่เลย
โอ้โอ้โอ
ทำการยิงตูดเฟเนียของคุณ
้
ซินิสเตอร์ไททันนะ ซึ่งเขาก็ครึ่งหลอดแล้วล่ะผมก็ warp กลับมา
โอ้โหโดนทีเดียวขี้แตก
คุณมีนเอาละคุณมีนเข้าไปคุณมีนคุณมีนความหวังอยู่ที่คุณมีนละ
แรง
ซ้ำซ้ำซ้ำเพิ่ม ปึ๊บ ยังไงบ้าง
เฟเนียตายละ
คุณมีนความหวังสภาพผมแบบ คุณมีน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 
ไม่มีเฟเนียอยู่ไม่ได้
โอเค คุณมีนจัดการได้ มาเคปลี่คุณหมอ
อืม
ตอนนี้คุณซินิสเตอร์ไททันเนี่ย เขาเจ็บแล้วล่ะ แล้วผมก็ มามาซ้ำเขาต่อครับซ้ำเขาต่อแต่เขายิงแรงเกินไปผมตาย ความหวังสุดท้ายครับ โอโรชิ ฉันเลือกนาย มาเข้าไป เอาละเอาละโอ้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 ยพี่พี่ก็แรงเกินยิงทีเดียวผมขี้แตกเลยนะพี่ คุณยูยิงแรงเกินไปแล้ว ออหมิงความหวังสุดท้ายไททันกระดาษ ออหมิงฉันเชื่อว่านายถึงแม้นายจะเป็นกระดาษแต่ฉันเชื่อว่านายเอาชนะหุ่นยนต์ธรรมดาได้แม้จะหลีกสูงกว่าใช่ไหมออหมิง ออหมิง ออหมิงลงมาก่อนมันยิงแรงเกิน โอ้ ออมิงนายต้องช่วยคุณคุณมีนออมิง ละ โอ้เหี้ยบรรลัยแล้วปล่อยคนนั้นสู้ไป มา หุ่นยนต์สี่ขาจะสี่ขามานี่โอ้โหยิงแรง อ้า เรียบร้อยครับ หมด ไม่เหลือแล้วหุ่นยนต์โอ้มีบาเรียทองอีก ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ผมไม่รู้นะมันหาจากไหนอะแต่ว่ามันโหดอยู่นะ เนี่ยมันมันไม่มันไม่เหมือนหุ่นยนต์แมงมุมพวกฟูจินไลจินทั่วไปอ่ะมันแปลกจากจากชาวบ้านท่าเดินมันก็ไม่เหมือนชาวบ้าน มันเหมือนหุ่นยนต์บอดี้การ์ดของป้องกันประธานาธิบดีของสหรัฐซะมากกว่า โอ้มีบาเรียทองอีก จังหวะนี้คุณมีนโดนลุมแล้วคุณมีนใช้ไททันฮะ โห ไททันอะไรอ่ะ มันซื้อได้ไหมหรือว่ามันต้อง สุ่มเอา
โห
โห
หุ่นยนต์หา
พุ่งตัวได้อีก
ตัวนี้มันหาซื้อจากไหนผมไม่รู้นะมันหาจากไหน
อาวุธมีกี่ช่องเนี่ย อือหือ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 โอ้โหถึกเกินไปแล้ว โอ้โอ้ สาดลำแสงสีเขียวใส่กันละทีนี้พุ่งตัวได้อีก อะไรฮะหลุมดำเหรอ
โห มีบาเรียด้วย
อืมโอ้โห เรียกได้ว่า เอาง่ายๆก็คือสามคนในคลิปเนี่ยใน Discord ที่ผมเอามาเนี่ยลีกสูงกว่าผมทุกคนนะ ลีกผมต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดแล้ว
อืม
มาคุณมีนคุณแบกแล้วทีนี้โอ้คุณมีน พลิกเกมจากเก้าจากหกต่อสิบตอนนี้เป็นเก้าต่อสิบคุณมีนก็เกินไป เอาแล้วโดนล็อกขา โดนล็อกขา เฮ้ยเอ้ยไอหุ่นวิญญาณ ไอหุ่นถอดวิญญาณ อือหือถอดวิญญาณแล้วยังยิงได้อีก คุณมีนพุ่งถอยหลังมาแล้ว ทำไงคุณมีนคุณมีนคุณมีน
แปดต่อสิบเราพลิกเกมไหมนะ
คุณมีน โอ้คุณมีนไททันระเบิด
พุ่งได้อีก
หุ่นยนต์เขาก็ตายด้วย มาแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ผมไม่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีอ่ะ
โอ้โห โอ้โหคุณมีน
ผมชอบเรียกว่าเป็นงูเป็นพญานาคอะไรแนวนั้นแหละ
คุณมีนจะเกินไปแล้วคุณมีนแบกจัดเลยโอ้โหคุณมีนคุณมีน
อืม
โอ้โห คุณมีนเกินไป
เดี๋ยวผมเปิด Discord ก่อน
คุณมีนก็เกินไปนะเนี่ยโอ้โห
<laughs> อันนี้เป็น Discord กลุ่ม B Community นะก็คือ กลุ่มช่องผมเองนั่นแหละ
โอ้โหพุ่งออกมาได้อีกอะ
คุยกับคนดูที่อยู่ในคลิปนะ
โอ้ไอวิญญาณนี่
ก็มา
อ้อ
ไหนดูสิคุณมีนเอาละคุณมีน
คุณมีนตัวแบกจัดเลย
คุณมีนแบกจัดเลยอะ
คุณมีนยังไม่บอกคุณมีนยังไม่ตาย
คือผมมันมาเป็นตัวประกอบอะ แล้วคุณมีนแบบแบกผมอะ
โห
เรียบร้อย สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด อีกสามสิบวิครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาคุณมีนวิ่ง คุณมีน คุณมีน โอ้ โอ้ คุณมีน เอาแล้ว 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 รอดไหม รอดไหม อืม หลบหลังตึก ยี่สิบวิ รอเวลาหมดอย่างเดียวเลยทีนี้ รอเวลาหมดครับ รอเวลาหมด ทันไหม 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 ไหนออกมาดูข้อความสิ
โอ้ยเอาแล้วคุณมีนคุณมีนคุณมีนวัดแล้วคุณมีนวัดแล้ว
อ๋อโอเคคุณยู กลับไปในเกมต่อ
หนึ่งวีหนึ่ง
คุณมีนบิน
วัดเลย เอ้ย
คุณมีนสู้สุดชีวิตคุณมีนสู้สุดชีวิต
โอ้ โหเปิดบาเรียทอง บาเรียม่วง บิน
จะมีใครตายไหม
รอดไหมรอดไหมรอดไหม
สอง
โอ
หนึ่ง
้
เรียบร้อยครับ โอ้โห เสมอครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณมีนข้างหลังข้างหลังโอ้โห โอ้โอ้โอ้คุณมีนวิ่งหนีแล้วโอ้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  โอ้ เอาเฮ้ย อือหือ เสมอเหรอ เฮ้ย ไหนขอมาดูซิ ทางฝั่งผมนะครับนะ คุณมีนน่ะทำ damage ไป ห้าล้านนะ โอ้ผมทำ damage ไปหกแสนนี่ น้อยมาก ช่วยสังหารสามนะ คุณมีน kill สิบเอ็ดผม kill ศูนย์ ส่วนฝั่งนั้นนะครับ คุณ ยูเนี่ยทำ damage ไปสี่ล้าน ช่วยสังหารศูนย์ kill แปด ส่วนคุณซินิสเตอร์ไททันทีวีพราม ทำ damage ไปสองล้านเจ็ดช่วยสังหารหนึ่ง kill สาม หก kill ผมศูนย์อยู่คนเดียว damage น้อยสุดด้วย โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ